สนามบินสกลนครนะคะ ก็จะมีปราสาทผึ้งด้วยนะคะ แต่มันเล็กมากค่ะ
สวยไหมคะ
สวยครับ
ลานใหญ่มากเลยค่ะ ด้านในสวยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้หนูก็อยู่ที่สนามบินสกลนครนะคะ รอจุดเช็คอินก็มีอยู่ตรงนี้นะคะ
นี่นะคะ
เครื่องหนูก็จะออก5:30ค่ะ ตอนนี้หนูก็เช็คอินเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็มารีวิวเปรียบเทียบนกแอร์กับแอร์เอเชียกันนะคะ
สวัสดีครับ
ผมแจ็คกี้ครับ
ผมก็เป็นคนจังหวัดสกลนครนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูปราสาทผึ้งนะครับเดี๋ยวผมมาเลยครับ
ปราสาทผึ้งสวยไหม
ก็จะมีปราสาทผึ้งด้วยนะคะ แต่มันเล็กมากค่ะ
สวยไหมคะ
สวยครับ ที่นี่ก็สนามบินสกลนครนะครับ จะเล็กกว่าดอนเมืองนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเลยครับ
ตรงนี้ก็เป็นแผนผังการท่องเที่ยวของจังหวัดสกลนครนะคะ ต่อไปหนูก็เตรียมตัวเข้าไปข้างในก่อน5 โมงเย็นนะคะ ตามหนูมาเลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอินด้วยตัวเองนะคะ
ตอนนี้หนูก็เข้าเขตข้างในมาแล้วนะคะ ตรงจุดนี้ก็เป็นจุดตรวจสัมภาระนะคะ ตรงนี้ก็เป็นเกตที่นั่งรอเครื่องออกนะคะ ก็มาก่อนเครื่องออก 30 นาทีนะคะ ตอนนี้คนก็ยังมาไม่เยอะเลยค่ะ ที่นี้ก็มีประตูขึ้นเครื่องอยู่4ประตูนะคะ หนูเอากระเป๋าขึ้นเครื่องค่ะ แล้วก็จะให้น้ำหนักไม่เกิน 7 กิโลต่อคนนะคะ แล้วก็ห้ามนำของเหลวขึ้นเครื่องเกิน 100 ml นะคะ ตอนนี้หนูเตรียมขึ้นเครื่องแล้วนะคะ หนูก็ต้องเตรียมบัตรประชาชนนะคะ กับตั๋วเครื่องบินนะคะ นี่นะคะ หนูก็ไปขึ้นเครื่องแล้วนะคะ และมีรถบัสมารับเหมือนที่ดอนเมืองนะคะลำใหญ่มากเลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตอนเย็นนะคะ
ตอนนี้หนูก็ขึ้นเครื่องมาแล้วนะคะ เครื่องจะออกแล้วนะคะ
ภายในเครื่องบิน หน้ากากออกซิเจนจะหล่นลงมาอัตโนมัติ
Should emergency oxygen be required during the flight?
อะไรนะคะ
ก้อนเมฆใหญ่มากค่ะ
กรุณานั่งประจำที่ รัดเข็มขัดที่นั่ง ปรับพนักเก้าอี้ให้อยู่ในระดับตรง
อีก10 นาทีเครื่องก็จะลงแล้วนะคะ
สายการบินนกแอร์กัปตันวัชรพงษ์และนกแอร์ทุกคนบนเที่ยวบินนี้ ขอขอบคุณที่ท่านไว้วางใจเดินทางกับเรา และหากมีข้อติชมประการใด เรายินดีรับฟังความเห็นของท่านเสมอ นกแอร์สายการบินของคนไทยทุกเที่ยวบินมีรอยยิ้ม ขอบคุณและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เครื่องก็ลงจอดแล้วนะคะ
มาลูกมา
ตอนนี้เราก็ถึงสนามบินดอนเมืองแล้วนะคะ ทุกคนชอบคลิปนี้ไหมคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้หนูขอไปแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายไปเจอกันคลิปหน้านะคะ